ตัวนี้เป็นกาแฟผมลองใช้กับหม้อต้ม Moka Pot ใน ตัวกาแฟที่ 15 กรัมนะครับ อันนี้ก็คือตัว กาแฟที่บดแล้วนะครับ 15 กรัมก็จะเต็มคัพพอดี อันนี้ก็คือ Moka Pot ตัว 2 คัพนะครับ ของ ตัวบิก้า เต็มคัพพอดีเป๊ะไม่ได้อัดแน่นแบบกดลงไปนะแบบเกลี่ยๆ นี่ก็ช่วงหลังมาผมจะใช้ตัวกระดาษกรองด้วยนะครับพอดี ใช้แล้วรู้สึกมัน ไม่มีเศษกาแฟดีครับล้างง่าย อุณหภูมิไฟที่ใช้ก็จะใช้แบบว่า พยายามไม่ให้ไฟมันเลยออกมาจากก้นหม้อนะครับ ใช้เวลาต้มก็จะประมาณสัก3 นาทีไม่เกินเนี้ย แล้วก็ตัวน้ำที่ผมใช้ ผมจะใช้เป็น น้ำธรรมดาในการต้มเพื่อไม่ให้ มันร้อนเร็วเกินไปนะครับ สรุปใช้เวลาประมาณ 4 นาทีนะครับ 3 นาทีแหละ 3 นาที 4 นาทีประมาณนี้ ก็จะเริ่มมีน้ำกาแฟออกมา อันนี้ผมจะปิดไฟละ มันจะมีแรงดันของมันอยู่ นะครับ ครีมมาก็จะออกดีหน่อย ตอนนี้อุณหภูมินะครับ อยู่ที่ ประมาณ 50-60 นะครับ ประมาณ 60 องศาเซลเซียส ตอนนี้ผมปิดไฟไปแล้วนะครับ อุณหภูมิก็จะเนี่ยครับคงที่ 65 แต่ตรงนี้ผม ก้านวัดอุณหภูมิมันจะชนกับตูดกาเลย อาจจะเพี้ยนเรื่องอุณหภูมิของน้ำกาแฟ